สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ทุกคนเห็นความโง่ของผมไหม ถ้าผมถ่ายอย่างเงี้ย มันจะเห็นสายชาร์จไหม ถ้าผมถ่ายอย่างเงี้ย มันก็เห็นสายชาร์จ <laughs> ไม่มีอะไร อยากเล่นเป็นคอนเทนต์ให้มันผ่านไป ใช่ ช่างมันนะ คือวันนี้ลงไปกวาดใบไม้ข้างล่างแล้วนะฮะ แล้วก็เห็นนกที่มีปีกไม่บิน แต่เดิน ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่แปลก นกแม่งต้องแบบหลายครั้งแม่งเมื่อย หรือหลายครั้งแม่งไม่จำเป็นที่จะต้องบินอะแม่งก็เดินไปไอ้แค่ปกติเป็นกูถ้ากูมีปีกกูก็ไม่ใช้ปีกตลอดหรอก โง่นะฮะ ใช่ แต่ประเด็นคือเวลาพูดอะมันจะดูแปลกมากก็แบบไอ้เหี้ยนกเดินว่ะ It's a walking bird ว่ะ Walking bird, angry bird, walking dead ใช่ มันคือ walking bird อะมันคือนกเดินได้